Toyota Vios ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาท ออกได้ทุกอาชีพ สนใจติดต่อเข้ามาเลย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับส้มโอเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ ตัวรถ Toyota Vios นะคะ ตัว หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่จะรีวิวตัวรถคันนี้นะคะ ลูกค้าทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องเพชรยนต์ด้วยนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาตั้งขายแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหาตัวรถผ่อนสบายนะคะ ตัวรถสวยๆสีขาวนะคะ แนะนำเป็นตัว Toyota Vios คันนี้เลย สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ลูกค้าออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพค่ะ สามารถนะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน บาทนะคะ นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยค่ะ ในส่วนของกลุ่มลูกค้านะคะ เจ้าของกิจการนะคะ อาชีพอิสระใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวพร้อมกับตัว statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ หรือว่าลูกค้ากลุ่มนะคะ พนักงานบริษัทนะคะ กลุ่มลูกค้านะคะ ข้าราชการนะคะ โค้ชสลารี่ค่ะ เงินเดือนเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทออกคันนี้นะคะ คนเดียวจบได้เลย แล้วก็ตัวรถคันนี้นะคะ เป็นน้องใหม่นะคะสำหรับตัว Toyota Vios คันนี้นะคะ ใหม่แค่ หนึ่งแสน กับอีก สี่พัน เท่านั้นเองค่ะ รถคันนี้ไม่น้อยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวรถหน่วยงานนะคะ รถบริษัท รับประกันเลยค่ะ ตัวรถเพชรยนต์นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายตัวรถสามารถเข้าศูนย์ Toyota เช็คประวัติกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้ารถคันนี้กันก่อนเลยนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี นะคะ เป็นตัวรองท็อปเลย ลูกค้าจะได้เป็นตัวโฉมหน้าใหม่สวยๆแบบนี้นะคะ คันนี้จะเป็นตัวสีขาวเดิมโรงงานนะคะ ตัวด้านหน้าตัวชุดนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถสวยๆแบบนี้เลย กันชนด้านล่างนะคะสำหรับตัวรถก็เป็นตัวสีดำเงานะคะ ไม่มีร่องรอยเลย ที่เพชรยนต์เรานะคะ ไม่ได้ขายในส่วนของตัวรถตามสภาพนะคะ จะเป็นตัวรถที่ทำการปรับสภาพแล้วสังเกตจากตัวร่องรอยได้เลยนะคะ ไม่มีเลย รอยสะเก็ดหินสะเก็ดดินนะคะ ทางนี้เราทำการเก็บรายละเอียดสวยๆแบบนี้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ตาโลโก้นะคะ ตัวโครเมียมเงาเงาสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวนะคะ กระจังหน้านะคะ โฉมหน้าใหม่ก็จะเป็นโฉมหน้านะคะ สีดำแบบนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด กรอบไฟนะคะ ด้านข้างตัวไฟตัวนี้จะเป็นตัวไฟ multi reflector นะคะ กรอบไฟใสๆเลย รถปี สองพันสิบเจ็ด สังเกตจากตัวกรอบไฟไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ ค่อนข้างสภาพสมบูรณ์และสวยมากๆเลยนะคะ สังเกตได้จากด้านข้างนะคะ ด้านกันชน สวยๆแบบนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของด้านข้างกันเลยนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นตัวยางมิชลินนะคะ ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ลูกค้าได้ยางปีใหม่ดอกยางแน่นๆนะคะ สามารถขับต่อได้อีกหลายปีนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ ในส่วนของตัวแม็กนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ตัวแม็กอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้าง แต่ว่าทางเพชรยนต์เราจะทำการเก็บรายละเอียดให้อันนี้ให้ลูกค้าดูเลยว่าตัวสภาพรถที่เข้ามานะคะแม็กนะคะไม่มีดุ้งนะคะ อาจจะมีร่องรอยบ้าง เราจะทำการเก็บรายละเอียดให้เป็นตัวแม็กปัดเงาสองสีแม็ก two-tone นั่นเอง แล้วก็สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ตัว E ลูกค้าจะได้เป็นตัวกระจกมองข้างนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกระจกนะคะไม่มีร่องรอยเลย สวยๆแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นตัวชุดแต่งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีร่องรอย ไม่มีรอยแตกเลย ชุดแต่งเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังกันเลยนะคะ สำหรับในส่วนของนะคะคันนี้นะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ คันนี้จะเป็นตัวเครื่องเบนซิน ตัวฝาถังนะคะ จะอยู่ด้านนี้นั่นเอง ด้านข้างสวยๆเลยไม่มีร่องรอยนะคะ ทางเพชรยนต์เรารับประกันเลยนะคะ ตัวรถนะคะ ไม่มีชนหน้าชนหลังนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน ตัวกรอบไฟนะคะ ด้านหลังลูกค้าได้เป็นกรอบไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ สังเกตจากตัวคิ้วด้านหลังนะคะ จะเป็นคิ้วเสียเดียวกันกับตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอย ตัวตาโลโก้นะคะ Vios ยังอยู่ครบนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ไม่มีหลุดหาย ติดในส่วนของตัวสปอยเลอร์ด้านหลังให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยๆแบบนี้เลยสำหรับนะคะด้านล่างนะคะ ด้านล่างจะเป็นในส่วนของชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวแต่งนะคะ ไฟทับทิมคู่ล่าง แล้วก็ตัวท่อนะคะ เป็นท่อหลอกนะคะ คู่นะคะ สเกิร์ตด้านหลังไม่มีร่องรอยเลยนะคะสำหรับตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้ติดเซ็นเซอร์ถอยนะคะ มาให้ลูกค้าแล้ว สอง จุดนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้านะคะ เดินทางนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะใช้รถคันนี้นะคะ ในการเดินทางนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสวยๆแบบนี้เลย รับประกันนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหลังแน่นอนนะคะ ชุดแต่งไม่มีร่องรอยด้วย แล้วก็ตัวรถนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้ว สอง จุดนั่นเอง เดี๋ยวเรามารับชมภายในกันต่อเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้สำหรับภายในนะคะของตัวรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังสามก้านของ Toyota นะคะ สังเกตจากในส่วนของตัวพวงมาลัยได้เลย ไม่มีรอยแตกของหนังนะคะ ดีไซน์สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะคะ มีตกแต่งในส่วนของตัวสี pink gold นะคะ คันนี้นะคะจะมีแอร์แบ็กทั้งหมด สอง ใบนะคะ จะมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด สอง จุดนั่นเอง คอนโซลหน้าพร้อมกับประตูด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์สี pink gold แบบนี้เลย แล้วก็นะคะสำหรับตัวรถคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องเล่นนะคะ ซี ดี นะคะ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวช่องใส่ ซี ดี ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์จะเป็นตัวแอร์อนาล็อกนะคะ แอร์หมุน แล้วก็ลูกค้าจะได้เป็นในส่วนของตัวเกียร์ออโต้ สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวนะคะเบาะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ แล้วก็ตัวเบาะผ้าจะตกแต่งลวดลายเป็นลายกราฟิกสีส้มนะคะ ให้ออกแนวสปอร์ตภายในนะคะ สวยๆ แล้วก็ข้อดีของตัวเบาะผ้านะคะ ลูกค้านะคะสามารถทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ระบายความร้อนได้ดี แล้วก็เพิ่มเติมนะคะสำหรับตัวเบาะผ้านะคะ ทางเพชรยนต์เราค่ะ มีการปรับสภาพให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะเบาะไม่มีร่องรอยนะคะ ไม่มีรอยแตกอย่างแน่นอนทำสปาให้เรียบร้อย มีการเก็บงานนะคะ เก็บรายละเอียดการทำความสะอาดให้สังเกตได้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยเลย สำหรับนะคะในส่วนของตัวเพดานนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีการทำความสะอาดเก็บให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเพดานรถ มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารค่ะสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลย ถ้านะคะในส่วนของนั่งนะคะ เข้ามานั่งภายในห้องผู้โดยสาร พื้นที่นะคะ ด้านบนยังเหลืออีกเยอะเลย แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็ยังมีพื้นที่นะคะ ให้สามารถเหยียดขาได้นั่งสบายเลย ลูกค้าที่มองหารถเก๋งขนาดกลางนะคะ แล้วก็เป็นตัวรถเก๋งอเนกประสงค์ก็แนะนำเป็นตัว Toyota Vios คันนี้ได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับตัวห้องเครื่องนะคะจะได้เป็นตัวเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดห้า รถคันนี้นะคะยังเป็นตัวรถกลุ่มประหยัดน้ำมันของ Toyota อยู่นะคะ สังเกตจากตัวคานด้านหน้าได้เลยนะคะ คานหน้าเดิมนะคะ ไม่มีชนหน้าเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับรถของทางเพชรยนต์ แล้วก็ยิ่งเป็นตัวรถหน่วยงานนะคะ ในส่วนของการเช็คประวัติศูนย์ Toyota ลูกค้าสามารถนำตัวสำเนาเล่มเข้าไปเช็คได้เลย ตัวห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ไม่มีร่องรอยในส่วนของการตัดต่อตัดแต่งเครื่องอย่างแน่นอนเช่นกัน ในส่วนของตัวของเหลวนะคะ ในห้องเครื่องทางเพชรยนต์จะมีการเก็บนะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นแบตเตอรี่ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ของ Toyota เลย แล้วก็สังเกตจากในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะคะ รูเม็ดอาร์คเรียงกลมสวยนะคะ สังเกตได้เลยไม่มีน็อตขยับ น็อตเดิมนะคะ น็อตยึดฝากระโปรงเดิมๆเลย เม็ดอาร์คนะคะ สวยๆเรียงกลมแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ของ Toyota สังเกตได้เลย จะมีตาโลโก้ของ Toyota อยู่ตรงนี้นะคะ รับประกันเลยว่าไม่มีการเปลี่ยนตัวฝากระโปรงมาอย่างแน่นอน ตามอกนะคะ รอยเชื่อมห้องเครื่องเดิมๆนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ไม่มีชนข้างอย่างแน่นอนเช่นกันสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัวเครื่องเบนซินนะคะ ลูกค้าที่มองหากลุ่มรถนะคะ ประหยัดน้ำมันตัว Vios คันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้าอย่างดีเลย ย้ำอีกครั้งนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเป็นตัว Toyota Vios ตัว หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ไม่แค่ หนึ่งแสน กับอีก สี่พัน เท่านั้นเองค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจคันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ ลูกค้าเงินเดือนนะคะ เริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ออกท่านเดียวจบได้เลยออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็กลุ่มพ่อค้าแม่ค้า หรือว่าเป็นอาชีพอิสระนะคะ ก็สามารถออกรถได้เช่นกันค่ะ ใช้แค่บัตรประชาชนกับในส่วนของตัว statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ยังไม่มีเจ้าของจับจองลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อเบอร์นะคะ ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลย แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของทางเพชรยนต์ เพื่อไม่พลาดตัวกลุ่มรถเข้าใหม่กันด้วยนะคะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ